ชีวิตเป็นของไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนฉะนั้นก่อนที่เราจะตายก็ให้พยายามสร้างสิ่งที่เป็นคุณงามความดีให้กับตัวเองเอาไว้ทำประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองคือการทำทานรักษาศีลเจริญปัญญาจเจริญภาวนาไปนี่คือการทำประโยชน์ให้กับตัวเองทั้งนั้น คือการเสียสลักออกไปหากมัวหลงยึดติดยึดมั่นเอาไวา้มันจะกลายเป็นของหนักรักษาศีลศีลนี่แหละจะทำให้ใจสงบเพราะศีลเป็นความปกติของใจเป็นความปกติของมนุษ,ษย์หลุดจากศีลข้อใดข้อหนึ่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็หายไปหนึ่งข้อมันจเจริญปัญญา หันมาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงเมื่อจิตมันเห็นความจริงในสิ่งนั้นนั้นมันก็จะปล่อยวางปล่อยวางได้มากเท่าไร่มันก็เบาสบายได้มากเท่านั้น